ครับผม ได้แล้วครับ เดี๋ยวลักกี้ครับผม เหลือนกฝึกออกมาคือเก่าแล้วครับ ครับ เอาลักกี้ออกมาครับผม จัดให้แล้วครับเช้านี้ครับแต้มหนึ่งแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่ครับผม คู่สา ขาไฟครับ เหยียบขาไฟคู่ใส่ยกหนึ่งโดดลงเลยครับ ตาเบิ่งไม้สองครับผม เจ้าลักกี้อ่ะ นกไม้อยู่ครับผมเอาติดตามเบิ่งไม้สองครับ